ใครที่กำลังมองหา Prebuilt Mechanical Keyboard แบบไร้สายที่มีดีไซน์แล้วก็วัสดุที่พรีเมียม รวมไปถึงยังสามารถนำมา custom ภายหลังได้หลากหลายมากๆ ในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้นะครับ วันนี้แก้วขอแนะนำตัวนี้เลย Monsgeek M1W ตัวนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนแก้วจาก Mobile Photographer นะครับ นอกเหนือจากในเรื่องของการถ่ายรูปแล้วเนี่ย อีกหนึ่งงานอดิเรก อีกหนึ่ง hobby ที่แก้วอยู่กับเขามานานพอสมควรแล้วนะ ก็คือในเรื่องของ Mechanical Keyboard แล้วก็ Custom Keyboard นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี้ยแก้วจับคีย์บอร์ดมาหลากหลายแบรนด์หลากหลายราคามากๆนะ ตั้งแต่ช่วงแบบหลักพันกลางๆ เกือบหมื่นไปจนถึงหลายๆหมื่นเนี่ยก็มีโอกาสได้ใช้งานมาหลายตัวแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีคีย์บอร์ดอยู่แบรนด์หนึ่งที่แบบแก้วมีโอกาสได้ใช้งานคีย์บอร์ดของเขาอะค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ทำรีวิวลงในช่องไปเนี่ยหลากหลายรุ่นมากๆนะครับ ก็คือแบรนด์ Akko นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ทางแบรนด์ของเขาเนี่ยได้มีการออกลายผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมานะครับ ที่จะเน้นวัสดุของตัวคีย์บอร์ดที่ดูพรีเมียม มีฟีเจอร์ที่ครบแล้วก็มาในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้นะ ก็คือแบรนด์ที่มีชื่อว่า Monsgeek นั่นเองนะครับ แล้วก็ในทุกครั้งที่แก้วซื้อคีย์บอร์ดของแบรนด์ Akko หรือว่าแบรนด์ Monsgeek เนี่ยแก้วจะซื้อจากร้าน Keypro เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขามีของให้เลือกซื้อค่อนข้างเยอะ แล้วก็เติมสต็อกอยู่ตลอดเวลานะ เวลาอยากจะได้สีแปลกๆอะไรแบบนี้หาจากร้านอื่นไม่ได้ แต่ว่าจะมาหาได้ที่ Keypro ตลอดเลยนะครับ รวมไปถึงยังได้ประกันสินค้าเนี่ยยาวนานถึง 1 ปีด้วยนะ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับทางแบรนด์ Monsgeek เนี่ยเขาก็ได้เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายคีย์บอร์ดในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วแล้วนะ รุ่นที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับก็จะเป็น Monsgeek M1 เนาะก็คือเป็นตัวนี้แหละ แต่ว่าจะเป็นแบบ bare bone แล้วก็ฟีเจอร์ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นก็คือ Monsgeek M7W นั่นเองนะ ที่ Layout จะเป็นแบบคล้ายๆ 65% แต่ว่าต่อด้านข้างออกมานั่นเองนะครับสองรุ่นนั้นนี่แบบขายดีมากๆ แล้วก็ให้ฟีเจอร์ที่เยอะพอสมควรเนาะแต่ว่าพอมาในรุ่นนี้นะครับ M1W เนี่ยเขาได้มีการอัปเกรดหลายๆ ส่วน แล้วก็มี Switch Choice ให้เราเลือกใช้งานเนี่ยเยอะกว่าเดิมค่อนข้างมากเลยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ไปดูอุปกรณ์ภายในตัวกล่องกันก่อนเลยครับ ต้องบอกว่าทางแบรนด์ Monsgeek เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำแพ็กเกจของตัว Product ได้ดูดีเกินราคามากๆเลยนะ กล่องสวมด้านนอกก็จะมีโลโก้คำว่า Monsgeek นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่น M1W นะครับ แล้วก็รอบๆตัวกล่องเนี่ย ก็จะเป็นการบอก detail แล้วก็สเปคคร่าวๆ ของคีย์บอร์ดตัวนี้นั่นเองนะ อย่างด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์ที่บอกเอาไว้ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ใช้สวิตช์จากทาง Akko นะครับ ในรุ่น Piano V3 Pro นั่นเองนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของกล่องเนี่ยก็จะเป็นการบอกว่า Keycap ที่อยู่ในคีย์บอร์ดตัวนี้จะเป็นแบบ side print นะครับ ก็คือตัวหนังสือเนี่ยจะอยู่ด้านข้างนั่นเองครับอ่ะทีนี้เรามา unbox ตัวกล่องกันเลยนะ พอเราดึง cover แล้วก็เปิดฝากล่องขึ้นมาเนี่ย สิ่งแรกเลยที่เราจะเจอก็คือฝาครอบกันฝุ่นสำหรับคีย์บอร์ด 75%นะ ก็คือตรงกับตัว M1W ตัวนี้นั่นเองนะครับ จะมีพวก manual คู่มือการใช้งานต่างๆเนาะ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะถูกห่อโฟมกันกระแทกมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็พอเรายกตัวคีย์บอร์ดขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเจอเข้ากับกระดาษที่เอาไว้ใช้ในการทำเทป mod นะครับเขาแถมมาให้ด้วยนะ ทีนี้ด้านบนเนี่ยเขาจะมีกล่องสำหรับใส่อุปกรณ์มาให้เราด้วยนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้างเนาะ สิ่งแรกเลยที่เขาให้มาก็คือจะเป็นตัวดึงสวิตช์นะครับ มีที่ดึง keycap มาให้ มีสาย coil cable แบบ USB Type C to Type A มาให้เนาะ แผ่นเทปเล็กๆสำหรับทำ force break เพื่อลดอาการ hollow จากตัวเคสก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ในกล่องเล็กเนี้ยมี stabilizer ให้อีกชุดหนึ่งเลยนะ คือแบบจัดเต็มมาให้จริงๆในเรื่องของอุปกรณ์เนาะ แล้วก็ของชิ้นสุดท้ายที่เขาใส่มาให้ตัวกล่องที่แก้วบอกเลยว่าอย่าทำหายนะ ก็คือตัว USB-C dongle ที่จะเป็นตัว receiver เวลาที่เราใช้งานไร้สายแบบ 2.4 Hz นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหายแล้วเนี่ย โหมดการใช้งานแบบนี้เราจะใช้ไม่ได้เลยนะ อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มดูตัวคีย์บอร์ดกันดีกว่านะครับสำหรับดีไซน์ของตัวคีย์บอร์ด Monsgeek M1W ตัวนี้นะครับเขาจะมาในรูปแบบ Layout 75%นะ ก็คือจะมีการตัด numpad ด้านข้างออกไปนะ แต่ว่าจะคง function key ด้านบนเอาไว้ครบถ้วนเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็จะมีการใส่ Rotary Knob ตรงนี้มาให้นะ เราสามารถจะใช้ในการปรับลดเสียงเวลาที่ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือว่าจะเอาไป set up เพื่อใช้ในการปรับพวกแสงหน้าจอหรืออะไรพวกนี้ก็ทำทีหลังได้นะครับ ก็ถือว่ายืดหยุ่นดีนะในการใช้งาน knob ตัวนี้เนาะ ทีนี้วัสดุของตัวเคสเนี่ยเป็น Full Aluminum Body เลยนะครับ ก็คือทางด้านบนด้านล่างจะเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะ แล้วก็พวกงาน coating งาน CNC เนี่ยแกว่าเขาทำมาได้ดีกว่าตอน Monsgeek M1 พอสมควรนะครับ คือน้ำหนักของตัวเคสเนี่ยแกว่าคล้ายๆกันแหละ แต่ว่าการ coating พวกสีต่างๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่างานเขาเนียบขึ้น แล้วก็ texture ของโลหะจะมีความ smooth มากขึ้นเวลาที่เราเอานิ้วลูบๆไปตามตัวเคสนะครับ อ่ะ เรามาดูรอบๆตัวเคสกันต่อเนาะ ด้านข้างของตัวคีย์บอร์ดทั้งสองข้างเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนกับ accent สวยๆ สีทองแบบนี้นะ เป็นการตกแต่งให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยดูมี character มากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมว่าพอร์ต USB Type C ของเขาจะอยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดูรอบๆตัวคีย์บอร์ดเนี่ย มันจะไม่มีสวิตช์มันจะไม่มีพวกปุ่มเลื่อนต่างๆที่ใช้ในการ setup ตัวคีย์บอร์ดเลยนะ เพราะว่าเขาถูกซ่อนเอาไว้ใต้ตัวปุ่ม Cap Lock ตรงนี้นะครับ เราจะต้องมีการเปิดตัวปุ่ม Cap Lock ขึ้นมาก่อนเพื่อเลือกสวิตช์ของตัวโหมดในการใช้งานนั่นเองนะ คือถือว่าในเรื่องของงานดีไซน์มันโอเคนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะซ่อนพวกปุ่มอื่นๆ แล้วก็ทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยดู clean มากขึ้นได้นะครับ แต่ว่าการเข้าถึงในการใช้งานก็แอบจะรู้สึกว่ามีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูกันที่ตัว Keycap กันต่อเลยนะครับสำหรับ Keycap ของ Monsgeek M1W ตัวนี้ โปรไฟล์ของเขาจะเป็น OEM Profile นะ ก็คือจะเป็นโปรไฟล์ของ Mechanical Keyboard ทั่วๆไปนั่นแหละ จะมีความสูงประมาณหนึ่งแล้วก็มีหน้าสัมผัสที่เว้าลงไปนะครับ โปรไฟล์นี้จะสูงกว่าพวก Cherry Profile แต่ว่าเตี้ยกว่าพวก ASA Profile แล้วก็ SA Profile นะ ถือว่าใช้งานได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรกันเยอะเนาะ ความพิเศษของ Keycap ตัวนี้ก็คือวัสดุของเขาจะเป็น PBT Double Shot นะครับ แล้วก็ทุกคนลองสังเกตนะว่าด้านบนของเขาอะ ไม่มีตัวหนังสือเลยเห็นปะ เพราะว่าตัวหนังสือของเขามาอยู่ด้านข้างครับ เห็นไหม นี่ มาอยู่ด้านข้างหมดเลย แล้วก็เป็น PBT Double Shot แบบ Shine Through ด้วยนะ ก็คือคนที่ชอบแบบพวกไฟ LED ลอดต้องการไฟที่มันมีความแบบเวอร์วังอลังการมากๆเนี่ย แสงจะลอดผ่านตัวหนังสือด้านล่างตรงนี้ออกมาได้ด้วยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะว่า Keycap ตัวนี้ไม่มีภาษาไทยนะ มีเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับซึ่งก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ เพราะว่าทางร้าน KeyPro เนี่ยเขามีบริการเลเซอร์ตัวอักษรภาษาไทยลงบนคีย์บอร์ดให้กับเราด้วยนะ ใครที่ซื้อคีย์บอร์ดเสร็จแล้ว อยากจะได้ตัวอักษรภาษาไทยเพิ่มเติมเนี่ยก็บอกทางร้านได้เลยนะครับทีนี้พอเราแกะตัว Keycap ขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอเข้ากับตัว Switch นะ ซึ่ง Switch ที่แก้วเลือกมาเนี่ยก็จะเป็น Akko Piano V3 Pro นะครับ จะเป็น Switch แบบ Linear ที่ใช้แรงกดไม่เยอะระยะในการกดก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มีเสียงที่ไม่ได้ดังมากนะครับ เป็น Switch ที่แก้วว่าค่อนข้างไฮบริดนะ ใช้ในการเล่นเกมก็ดี ใช้ในการแบบพิมพ์งานเร็วๆก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เสียงอาจจะไม่ได้รบกวนคนรอบข้างอะไรแบบนั้นด้วยนะทีนี้แก้วอยากให้ทุกคนดูที่สวิตช์เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ สังเกตที่ตัว stem ของสวิตช์นะ เขาจะเป็นรูปบวกแบบปกตินะครับ จะไม่ได้เป็นแบบมีกรอบด้านข้างขึ้นมาที่เราเรียกว่าแบบ box เนาะ ซึ่ง stem MX แบบปกติแบบนี้เราสามารถจะเปลี่ยนไปใช้ keycap ที่เป็น Cherry Profile แบบเตี้ยๆ ได้โดยที่ไม่เจอเสียงแปลกๆเวลาที่เราพิมพ์นะครับสำหรับในเรื่องของตัว Stabilizer ที่อยู่ตามปุ่ม Backspace ปุ่ม Enter หรือว่าปุ่ม Space Bar เนี่ย แก้วถือว่าทางแบรนด์ Monsgeek เขาทำมาได้ดีประมาณหนึ่งเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของการทำ White Balance แล้วก็การ Pre-lube มาให้จากโรงงานเนี่ย พวกการ Rattle หรือว่าการสั่นตามปุ่มยาวๆ พวกนี้รู้สึกได้น้อยมากๆนะ เดี๋ยวลองฟังนะว่าเสียง clean แค่ไหนนะครับ เริ่มที่ Backspace ก่อนนะ Enter Space Bar Shift คือ ถือว่า clean มากสำหรับคีย์บอร์ดที่เป็น Pre-built แบบนี้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะ ถ้าเราไม่ชอบตัวstabilizer ที่เป็น plate mount ที่เขาใส่มาให้ตอนแรกเนี่ย เราสามารถจะเปลี่ยนเป็น screw in PCB mount ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าสเปคของตัว PCB เขารองรับ stabilizer ในรูปแบบนี้อยู่แล้วนะ ก็ถือว่าตัวที่แบบบิวมาให้ในโรงงานก็ดีมากๆแล้ว แล้วก็ยังมีความสามารถที่จะปรับปรุงต่อให้ดีมากขึ้นได้อีกนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูรายละเอียดภายในตัวคีย์บอร์ดกันต่อนะครับ รูปแบบของการ mounting ใน Monsgeek M1W ตัวนี้จะเป็นซิลิโคน gasket นะ ซึ่งเวลาที่เราพิมพ์เนี่ย เราจะรู้สึกถึงความ flex ได้ประมาณหนึ่งนะครับ คือมันอาจจะไม่ได้ flex เท่ากับพวกแบบ PE foam gasket หรือว่าพวกคีย์บอร์ดที่มันมี flex cut ทั้งจากแผ่น PCB ด้วยแล้วก็จากตัว plate ด้วยนะ อันนี้คือ flex ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย แก้วจะชอบคีย์บอร์ดที่มีความ firm อยู่พอสมควรนะ จะไม่ได้ต้องการการพิมพ์ที่มันยวบยาบอะไรมากมายนักนะครับ อันนี้ก็โอเคแล้วแหละ ตัว plate ที่เขาให้มาจะเป็น PC plate นะครับ แล้วก็ตัวแผ่น PCB ด้านล่างเนี่ย จะรองรับการเปลี่ยนสวิตช์แบบ Hot Swappable ด้วยนะ แล้วก็ไฟ LED จะเป็นแบบ South Facing นะครับ ก็คือไฟอยู่ด้านล่าง โหมดของไฟที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าเยอะประมาณหนึ่งนะครับ คือถ้าใช้ร่วมกับซอฟต์แวร์เนี่ยจะอยู่ที่ 24 โหมด แต่ว่าถ้าเป็นการเปลี่ยนโหมดแบบปกติที่ไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ 20 โหมดนะครับสำหรับในเรื่องของ connectivity แล้วก็การเชื่อมต่อของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้งานได้ทั้งหมด 3 แบบนะ แบบแรกก็จะเป็นการใช้การเสียบสาย USB-C ที่พอร์ตอยู่ตรงนี้นะครับ อีก 2 แบบก็จะเป็นการใช้งานแบบไร้สายนะ ก็คือ Bluetooth แล้วก็ Dongle 2.4 Hz นั่นเองนะครับ เวลาที่แก้วใช้งานกับคอมเนี่ย แก้วจะใช้ 2.4 Hz ตลอดเลยนะ เพราะว่า delay น้อยแล้วก็ใช้งานไร้สายได้สบายมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้งานกับพวก Mobile Device เป็นแท็บเล็ตหรือว่าเป็นมือถือเนี่ย ก็ค่อยไปใช้ Bluetooth นั่นเองนะ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเขาให้มาโคตรเยอะจริงๆ ก็คือ 6,000 มิลลิแอมป์อกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นการใช้งานแบบที่เราเปิดไฟ RGB เอาไว้ตลอดเนี่ย จะสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานถึง 150 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เปิดไฟ RGB เลยนะ ใช้แค่แบบไร้สายอย่างเดียวเนี่ย จะสามารถใช้งานได้ยาวนานมากๆ ถึง 360 ชั่วโมงกันเลยครับ แล้วก็ภายในตัวเคสนะครับเขาก็จะมี Acoustic Material ที่ช่วยในการ tuning ตัวเสียงเนี่ย ให้มีความ clean แล้วก็มี character ที่ชัดเจนเนี่ย ใส่มาให้ครบถ้วนแล้วนะ ตั้งแต่ ส่วนที่อยู่ใต้ตัว plate ส่วนที่อยู่ใต้ตัวเคสก็คือใส่มาให้ครบถ้วนแล้วนะครับ Sound Profile ของคีย์บอร์ดตัวนี้เวลาที่เราพิมพ์เนี่ยแก้วได้ลองสลับสวิชไปเป็นตัวอื่นแล้วนะ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ย character ของเสียงของเขาก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็คือจะเป็นในโทนเสียงแหลมนั่นเอง หรือว่าที่เรียกว่าโทน clack นั่นเองนะครับ ซึ่งแก้วเชื่อว่าคีย์บอร์ดในช่วงราคาประมาณนี้โดยส่วนใหญ่แล้วว่าเขาจะเน้นโทนที่เป็นแบบเสียงต๊อกหรือว่าเสียงป๊อปเนาะซึ่งพอทาง Monsgeek เขาทำเสียง clack มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนที่เบื่อเสียงทุ้มๆอยากจะมาลองเสียงแหลมๆกันบ้างนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปฟังเสียง Sound Test ของคีย์บอร์ด Monsgeek M1W ตัวนี้แบบสต็อกกันก่อนเลยครับ ได้ฟัง stock sound test ของคีย์บอร์ด Monsgeek M1W ตัวนี้กันไปแล้วทุกคนคิดว่าเป็นไงมั่ง ส่วนตัวแก้วนะแก้วรู้สึกว่าเสียงที่เขาให้มาตั้งแต่แกะกล่องเนี่ยมันก็ดีมากๆแล้วนะครับ ไม่ดังจนเกินไปแล้วก็มี character ที่เป็นเสียงแหลมที่ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะ แต่ก็เป็นรีวิวจากแก้วเนี่ยจะไม่ modify มันก็ยังไงอยู่เนาะ สิ่งที่แก้วจะทำจะมีด้วยกันประมาณ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือจะมีการ relube ตัว stabilizer ใหม่ อันที่ 2 ก็คือจะมีการเปลี่ยนตัว keycap เนี่ยไปเป็น Cherry Profile จากทาง GMK เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะติดเทป mod เข้าไปด้านหลังนะครับ ซึ่งก็จะใช้ตัวกระดาษที่เขามีมาให้ในตัวกล่องนั่นแหละที่ติดเข้าไปเนาะ จะทำแค่ 3 อย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพอทำไปแล้วเนี่ย เสียงที่ได้มันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน ไปฟังกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว Monsgeek M1W ตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยถ้าเอาสเปคแบบเดียวกับแก้วเป๊ะๆเลยนะ ก็คือสวิตช์จะเป็น Akko Piano V3 Pro แล้วก็ Keycap เป็น OEM Profile ที่เป็น side print ด้านข้างแบบนี้ ราคาจะอยู่ที่ 3,790 บาทนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีสวิตช์ choice ให้เราเลือกเยอะมาก แล้วก็สีตัวเคสกับสีของตัว Keycap เนี่ยก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ สามารถไปสั่งซื้อ Monsgeek M1W ตัวนี้กันได้ที่ร้าน Key Pro นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักไปทางแฟนเพจก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปดูใน Shopee ก็ได้เหมือนกันนะครับ ราคาดีมากๆ แล้วก็ได้ของที่ดีมากๆด้วยนะ รับประกันสินค้ายาวนาน 1 ปีด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ